สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จะมาช่วย รณรงค์ไข้เลือดออกที่
หมู่บ้านท่าแฉลบอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปหมู่บ้านหมู่ที่สิบนะคะ
ตำบลบางกระจะ
ตำบลบางกระจะค่ะ นี่นะคะเราก็มีคำแนะนำนะคะ มีทั้งใบปลิวแล้วก็มีทรายอะเบตมาแจก ชาวหมู่บ้านบางกระจะ นี่ค่ะมีทรายอะเบตมาแจกนะคะ ใช้ใส่ในภาชนะที่มีน้ำนะคะ มีวิธีให้ดูด้านหลังค่ะแล้วก็มีใบปลิวบอกคำแนะนำค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ภาชนะที่มีน้ำค่ะ
ขายไว้นะ
ค่ะ
เอาขอบใจนะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะถ่ายรูปคู่ด้วยได้ไหมคะ
ไหมแก่เลยหัวล้านหมดแล้วขาย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นแจกันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูให้มาคนเท่าไหร่
เอามาเองค่ะ
เอาอันนี้เตรียมกันเองค่ะ
ดีนะ
ขอบคุณค่ะ รวยๆนะลุง
ลงไข้เลือดออกค่ะ มีทรายมีของมาแจกค่ะ ทรายอะเบตค่ะ ใช้ใส่อ่างอาบน้ำก็ได้ค่ะ แต่ห้ามใส่แก้วน้ำให้ลูกกินนะคะไม่ได้ มีวิธีวิธีใช้อยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้โห ละเอียดมากเลย
ยุงลายน้ำไข้เลือดออกบ้านในบ้านนอกก็ยังเป็นปัญหา เชิญชวนหมู่ชาวประชามามาเชิญมาอย่ามัวรีรอ ไข้เลือดออกนั้นเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นแล้วไส้อาจถึงตายได้เชียวหนอ หากท่านบ่อยากพบพ่อ ทุกคนนั้นหนอต้องร่วมแรงร่วมใจ จังได้อาย ได้อายอยู่เฮือนพี่ชายมีน้ำใจจากแองมีแมงงองแงงลอยเล่นบ่นอ ท่านแม่นพ่อให้จัดการมันสา หาน้ำไม่มาเปลี่ยนแต่เด้อเด้ออาย ยุงลายไข่ใบเรียรากตามถุงขาดขาดกระป๋องกะลา หากมีน้ำขังไว้แล้วนะ พวกยุงจะมาไข่ไว้มากมายแล้วมันจะ กลายเป็นยุงร้ายกัดคน สนบ่ทัน บ่ทัน เข้ามาป้องกันอย่าให้มันได้ใหญ่ใส่อเบดอยู่ใส่หามาใส่ถ้าแม่อูแองใส่อย่าได้ลืม ฟ้าห้องตึมฝนสิลังลงมาไข้เลือดออกสิทำหา เข้ามาพา เจอกันละตาล จังได้อาย ได้อายอยู่เฮือนพี่ชายมีน้ำใสจากแองมีแมงงองแงงลอยเล่นบ่นอ ท่านแม่นพ่อให้จัดการมันสา ถ้าน้ำไม่มาเปลี่ยนสะเด้อเด้ออาย ยุงลายไข่ไว้เรียราดตามถุงขาดขาดกระป๋องกะลา หากมีน้ำขังไว้แล้วนะ พวกยุงจะมาไข่ไว้มากมายแล้วมันจะกลายเป็นยุงร้ายกัดคน สนบ่ทัน บ่ทันเข้ามาป้องกันอย่าให้มันได้ใหญ่ใส่อเบดอยู่ใส่หามาใส่ถ้าแม่อูแองใส่อย่าได้ลืม ฟ้าห้องตึมฝนสิลังลงมาไข้เลือดออกสิทำหา เข้ามาพา เจอกันละตาล